เรื่องของถูกหวยจริงถูกหวยเก๊ทำเอากันจริงหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยนะครับคือเรื่องนี้มีผู้เสียหายเป็นร้อยบอกว่าได้ข่าวมาตอนแรกเนี่ยฮะโอ้เครื่องรางของขลังเนี่ยเขาถูกหวยกันเยอะก็อยากได้อยากรวยบ้างอ่ะก็ไปอุดหนุนเครื่องรางของขลังปรากฏโอ้พอมีข่าวแบบนี้บอกมาเป็นร้อยฮะให้ทนายรณรงค์เนี่ยพามาแจ้งจับแจ้งความเนี่ยนะครับเรื่องนี้ย้อนไปฮะปีที่แล้วช่วงปลายปีเดือนกันยายนเจ้าของร้านเพชรขายอัญมณีเครื่องประดับเครื่องรางของขลังเขาบอกโอ้ยเขาเห็นท้าวเวสสุวรรณมานะบอกจะให้โชคแล้วก็ให้เลขมาหกตัวแหมปกติสามตัวตรงหลายคนก็ดีใจนี่บอกให้หกตัวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยหนึ่งตุลาคมถูกฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบยี่สิบสี่ล้านแล้วก็มีพระเอกดังนะช่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็โพสต์รูปเขาบอกว่านี่มาจากหงทองลอตเตอรี่เหมือนกันแล้วก็บอกเป็นของเจ้าของร้านเพชรแหละส่งมาให้ดูก็เลยโพสต์ดีใจสรุปทั้งหมดมันอุปโลกหมดสิท่านผู้ชมฮะคือเขาบอกร้านเพชรเขาก็อยากจะขายเครื่องรางของขลังก็ดึงดารามาช่วยโปรโมทดาราเองก็มีธุรกิจของตัวเองแล้วสุดท้าย แพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ก็อยากสร้างกระแสไงเป็นข่าวเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีเพจโพสต์คลิปเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นลูกชายนะของคุณโอ๊ตเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลเจ้าของร้านเพชรออกมายืนยันบอกหวยยี่สิบสี่ล้านไม่ได้ถูกจริงเซตกันมาเพื่อการตลาดฮะมีเนี่ยหงทองลอตเตอรี่เป็นคนเอาเงินมามอบเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์มีหมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจแนะนำให้แม่เขาเนี่ยฝันเป็นเรื่องเป็นราวมีท้าวเวสสุวรรณมาบอกหวยแล้วก็เอาดารามาเกี่ยวข้องมาโปรโมทเป็นการตลาดมากขึ้น
ค่ะ
โอ้โหนี่คือเรียกว่าทำกันเป็นกระบวนการเลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนแล้วกันครับ
คนที่รู้เรื่องนี้เป็นความจริงและมีหลักฐาน ถ้าทุกคนตอนนี้ออกมาสารภาพทั้งหมดด้วยความเคารพ สุดท้ายนี้ ผมยินดีให้ความร่วมมือกับผู้เสียหาย ผมขอไม่อยู่ข้างใครทั้งนั้น ผมอยู่ข้างความจริง แม่ผมมีส่วนผิด ผมก็ต้องพูด ขอร้องทุกคนที่รู้เห็นออกมาพูดความจริงด้วยครับ เรื่องนี้ทำให้มีบางคนขุดคุยเรื่องของครอบครัวของคุณพ่อผม คนรอบข้างผม และตัวผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ผมเสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ในฐานะลูก ผมยอมรับไม่ได้เช่นกัน ผมขอยืนยันว่า ยี่สิบสี่ ล้านนี้ไม่ถูกจริงครับ ผมขอยืนยันว่าทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความจริง
คือประโยคท้ายเนี่ยแหละฮะยี่สิบสี่ล้านไม่ถูกจริงทีนี้พอเป็นข่าวแบบนี้ครับก็มีผู้เสียหายบอกว่าเป็นสามสิบคนเนี่ยนะเป็นลูกค้าซื้อทั้งอัญมณีทั้งเครื่องรางของขลังจากร้านนี้แล้วบอกอ้าวของไม่ตรงปกแบบนี้นี่ไหนคุณบอกโชคดีถูกหวยกันโอ้โหตั้งยี่สิบสี่ล้านทีนี้ฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรก็พาผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคข้อหาฉ้อโกงประชาชนบอกมีการจัดฉากแบบนี้คนก็หลงเชื่อไปซื้อเครื่องรางของขลังจากร้านมาสะเดาะเคราะห์กัน
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเสียหายรวมกว่าสามสิบล้านอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูฮะเลยบอกไปกันหลายคนอยู่เหมือนกันฮะวันนี้
คือมันจะมีสองกรณีนะครับ กรณีที่ซื้อเป็นเครื่องประดับอัญมณีอันนี้นะ คุณไม่ตรงกับที่มีการอวดอ้างเสนอขายไว้ อย่างอันนี้จะเป็นเป็นพลอยของแท้ อันนี้พลอยของปลอม เราก็แยกไม่ออกนะ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ กับอีกอันหนึ่งที่เขาไปทางสายมูเตลูที่มีความเชื่อไปซื้อเครื่องรางของขลัง ที่เขาทำท้าวเวสสุวรรณเขาอะที่ไปซื้อแล้วปรากฏมันมีการอ้างถึงวัดพระแก้วว่าจะเอาฐานดวงที่มีคนจ่ายไปเนี่ย ตามราคาหลักร้อยเนี่ยนะเอาไปไว้ที่ฐานวัดพระแก้ว ประชาชนก็เลยหลงเชื่อ ก็ซื้อไปหลายคน วันนี้ก็จะมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีประเด็นว่า คุณเพชรพันปีสามารถจะเอาฐานดวงของแต่ละคนเนี่ยไปไว้ที่วัดพระแก้วได้จริงหรือเปล่า ไปไว้ที่ฐานของพระแก้วมรกตได้จริงไหม ถ้าทำได้จริงก็ไม่ได้เป็นความผิดทางกฎหมาย แต่ถ้าทำไม่ได้จริง อันนี้มันคือการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับ ต้องระวังเอาไว้ให้ดี
โอ้อันนี้แหละท่านผู้ชมครับเขาบอกผู้เสียหายบางคนบอกไปบูชาเครื่องรางมานะจากร้านนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ไปเจอในแอปออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮค่ะ
แต่หลงไปเพราะว่าโปรไฟล์ดีก็เลยหลงเชื่อนี่แหละอ่ะก็อาจจะดูเดี๋ยวอย่างที่ทนายว่าฮะว่าทำได้จริงหรือเปล่าไม่งั้นก็เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับ